บทที่ เจ็ดสองสี่สี่ เจ็ดสองสี่ห้า ตะวันนายังคงโวยวายกับเพื่อนผู้มีความสามารถชาวอังกฤษจนอีกฝั่งแทบจะอาเจียนเป็นเลือด แต่ตะวันนาก็ตัดปมกอร์เดียนได้อย่างรวดเร็ว เธอส่งข้อความเสียงและบล็อกอีกฝ่ายโดยตรงทันที หลังจากที่เธอนั้นไม่พอใจกับสิ่งนี้ เธอก็ได้เข้าไปที่ อินสตาแกรม และแอปโซเชียลมีเดียอื่นๆ และกดยกเลิกติดตามเขาการที่ดาราติดตามใครและเลิกติดตามใครนั้นถือเป็นปัจจัยที่แฟนๆ ให้ความสนใจเป็นอย่างมากมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เบื่อมาก คือจะต้องนั่งจ้องจำนวนผู้ติดตามและรายชื่อคนดังทุกวัน พวกเขาจะตรวจสอบว่าคนดังแต่ละคนมีคนติดตามเพิ่มขึ้นหรือลดลง และนำมาหารือกับแฟนแฟนคนอื่นๆทางออนไลน์ทันใดนั้นเมื่อตะวันนาได้เลิกติดตามดาราดังจากอังกฤษ และเมื่อถูกพวกเขาค้นพบกลุ่มแฟนคลับก็คลั่งในทันทีทั้งสองเคยร่วมมือกันมาหลายครั้งในอดีตและมีปฏิสัมพันธ์กันบ่อยครั้ง และพวกเขาก็เผชิญโลกด้วยกันด้วยความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมาอามา แต่จู่ๆนั้นตะวันนาก็เลิกติดตามเขา สำหรับแฟนๆชาวจีนแผ่นดินใหญ่ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับว่า ฟาเย่วงเลิกติดตามอีซันชานกระทันหันในตอนแรกแฟนๆต่างสับสนมากและคิดว่าตะวันนาอาจจะยกเลิกการติดตามอีกคนโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้ แต่ไม่นานทุกคนก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เป็นเรื่องเข้าใจได้ที่คุณจะยกเลิกติดตามใครบางคนบน อินสตาแกรม หรือ เฟซบุ๊ก โดยไม่ได้ตั้งใจแต่คุณจะไม่ยกเลิกติดตามบุคคลเดียวกันทั้งบน อินสตาแกรม และ เฟซบุ๊ก โดยไม่ได้ตั้งใจเช่นนี้ ถ้ามันเป็นเรื่องบังเอิญมันจะหลุดออกมาได้ยังไงทุกโซเชียล มันชัดเจนว่าเธอทำมันโดยตั้งใจ แล้วทุกคนก็เริ่มคาดเดากันว่าทำไม ตะวันนาถึงไม่ติดตามดาราอังกฤษคนนี้คุณเคยทะเลาะกันเหรอ หรือมีการขัดแย้งกันโดยผลประโยชน์ ในตอนแรกไม่มีใครสามารถคิดออกได้ จนมีคนฉลาดคนหนึ่งออกมาพูดในอินเทอร์เน็ตว่า ตะวันนาเพิ่งวิจารณ์อังกฤษระหว่างถ่ายทอดสดที่จีน เรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องที่ทำให้ต้องแตกแยกกันได้ใช่ไหมเนี่ย ทุกคนก็ตระหนักได้ทันทีฉันเดาว่าคงจะต้องเป็นอย่างนั้น ยิ่งไปกว่านั้นตะวันนาเองต่างหากที่เลิกติดตามดาราดังชาวอังกฤษ ไม่ใช่ดาราชาวอังกฤษที่เลิกติดตามตะวันนา นั่นแปลว่าแม้จะเลิกติดตามกันก็มีแนวโน้มสูงที่ตะวันนาจะเป็นคนเริ่มยกเลิกการติดตามกับอีกฝ่าย โลกอินเทอร์เน็ตเกิดความวุ่นวายขึ้นมาในทันที ชาวเน็ตฝ่ายขวาบางส่วนในตะวันตกไม่เข้าใจว่าตะวันนาได้กินยาชนิดใดมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อให้ต่างชาติที่สำคัญเช่นจีน พี่สาวคุณเป็นคนอเมริกันแต่คุณกำลังโฆษณาชวนเชื่อเรื่องต่างประเทศให้กับคู่แข่งของคุณในอีกฟากหนึ่งของโลก และบีบบังคับให้พันธมิตรของประเทศคุณออกไป คุณคิดได้อย่างไร แต่ชาวเน็ตฝ่ายซ้ายค่อนข้างเข้าใจตะวันนา พวกเขาบอกว่าไม่สำคัญว่าจะเป็นประเทศอะไร เพราะเราทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่มีอนาคตร่วมกันสำหรับมนุษยชาติในโลก เราควรละทิ้งอคติและมีจิตใจที่ดี หากจะย้อนกลับไปสักนิดแม้ว่าลูกของคุณจะขโมยของบางอย่างข้างนอกแล้วนำกลับมาที่บ้าน คุณในฐานะพ่อแม่ควรจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ใช่หรือ ตะวันนาไม่สนใจที่จะสนใจเรื่องเหล่านี้ เธอตั้งใจที่จะทำให้เย่เฉินพอใจด้วยการหลับตา เธอจะฆ่าแม้จะเป็นพระพุทธเจ้าหรือพระเจ้าถ้าพวกเขาขัดขวางเธอ หลังจากหนึ่งวันแห่งกระแสอินเทอร์เน็ตที่สั่นสะเทือนโลก ตะวันนาได้ปิดกั้นและเลิกติดตามคนรู้จักหลายคนในอุตสาหกรรมบันเทิงของอังกฤษ จากนั้นเธอจึงเริ่มแสดงคอนเสิร์ตที่ในหอยานจริงเป็นครั้งที่สามอย่างเท่ๆ เย่เฉินอยากจะวิ่งหนีแต่เขาทำไม่ได้ กู่ชิวอี้ยืนกรานที่จะรั้งเขาไว้เพื่อทำความดีให้สำเร็จต่อไป เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกัดฟันและทำการแสดงทั้งสี่รอบให้เสร็จสิ้น สำหรับการแสดงสามรายการแรกนั้น แต่ละการแสดงได้รับการค้นหายอดนิยมหลายครั้งและหลายครั้ง และการค้นหายอดนิยมแต่ละครั้งก็แตกต่างกันออกไป แต่มีการค้นหายอดนิยมเพียงอย่างเดียวที่ปรากฏอยู่ในรายการของทั้งสามครั้งคือ นักเต้นชายลึกลับที่ตะวันนาจูบคือใคร ชาวเน็ตทั่วโลกต่างอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมาก บางคนถึงกับบอกว่าถ้ารูปของชายคนนี้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ พวกเขาก็ยินดีจะดูด้วยค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อการดูหนึ่งครั้งจากนั้นในคอนเสิร์ตวันที่ สี่ พวกเขาก็เปิดโพลสำรวจทางอินเทอร์เน็ต ภายใต้หัวข้อว่า หากคุณถูกขอให้จ่ายเงิน หนึ่งร้อย เหรียญเพื่อดูรูปถ่ายจริงของนักเต้นชายลึกลับคนนี้ คุณจะเต็มใจทำหรือไม่ ในหนึ่งวันมีคนมาลงคะแนนเสียงมากกว่า ห้า ล้านคน และมีมากกว่า สาม ล้านคนที่โหวตเห็นด้วย สื่อก็ระเบิดอีกรอบแล้วเหมือนพัดลมพวกนี้มีพิษคุณเต็มใจที่จะจ่ายเงิน หนึ่งร้อย เหรียญเพื่อดูชายสวมหน้ากากจริงๆหรือเปล่า เงินของคุณผลิตมาจากกลมเหรอ เงินนี้เอาไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ ไปช้อปปิ้งในซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วซื้อเนื้อวัว เนื้อแกะไข่นมและอื่นๆก็ได้นะ การออกไปซื้อของโดยไม่เสียเงินเหรอ การเสี่ยงซื้อของฟรีและการออนไลน์จ่ายเงินเป็นร้อยเหรียญเพื่อดูว่าผู้ชายคนนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร พวกคุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ สามล้านคนคนละร้อยเหรียญนั่นก็สามร้อยล้านเหรียญ แม้ว่าตะวันนาจะแสดงเพียงสามรอบก็สร้างรายได้ได้ไม่ถึงสามร้อยล้านเหรียญสหรัฐ อย่างไรก็ตามครั้งนี้ชาวเน็ตชาวจีนก็ลุกขึ้นมาเช่นกัน พวกเขาแสดงความคิดเห็นทันทีว่า มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ เราในฐานะอุตสาหกรรมบันเทิงภายในประเทศหวังว่าเราจะเริ่มจ่ายเงินเพื่อปลดล็อกรูปภาพคนดังบนเวยป๋อเมื่อ แปดร้อย ปีที่แล้วใช่หรือไม่ แน่นอนว่าดาราดังในวงการบันเทิงในประเทศของเราไม่มีใครกล้าตั้งราคาภาพถ่ายของพวกเขาให้สูงขนาดนั้น ปกติแล้วราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด สามสิบแปด หรือ ห้าสิบแปด หยวนเท่านั้นเอง ในวันที่สี่เซียวชูรานเองก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับชายลึกลับผู้นี้มากเช่นกัน เธออ่านมันบนโทรศัพท์ของเธอเป็นเวลาสามวันติดต่อกัน และไม่ว่าเธอจะอ่านมันอย่างไรเธอก็รู้สึกว่าคนคนนี้ก็คือเย่เฉินอย่างไรก็ตามทุกครั้งที่ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันก็มีคำแก้ตัวอื่นๆมากมายในใจเพื่อโน้มน้าวตัวเองว่าเรื่องนี้ไม่น่าเกี่ยวข้องกับเย่เฉิน จนกระทั่งในวันที่สี่เมื่อเธอได้เห็นนักเต้นชายลึกลับอีกครั้งบนเวทีร่วมกับตะวันนาและกูชิวยี่ผ่านการถ่ายทอดสดผ่านโทรศัพท์มือถือของแฟนๆบนเวที เธอจึงเกิดความคิดขึ้นมาทันทีจากนั้นเธอก็โทรหาเย่เฉินทางโทรศัพท์มือถือของเธอ เธอคิดกับตัวเองว่าเย่เฉินเป็นผู้อำนวยการฮวงจุ้ยไม่ใช่หรอกเหรอ เขาไม่น่าจะยุ่งมากหลังการแสดงเริ่มแล้วใช่ไหม ถ้าเขารับโทรศัพท์ทันทีแสดงว่าเขาไม่ได้เป็นนักเต้นชายลึกลับแน่นอน ถ้าเขาไม่รับโทรศัพท์แม้จะพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาคือคนที่ใช่แน่นอน แต่ดูเหมือนว่าความสงสัยของเขาจะเพิ่มมากขึ้นอีกนิดหน่อย เพราะไม่ต้องสงสัยเลยว่าเย่เฉินไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้เลย เพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อบกพร่องใดๆในการแสดงของเขาเขาจึงไม่นำโทรศัพท์มือถือขึ้นไปบนเวทีเลยด้วยซ้ำ นอกจากนี้ฉันไม่มีที่วางโทรศัพท์มือถือในขณะที่สวมชุดเกราะพวกนี้อยู่ ถึงจะเอามาแล้วแต่ก็ไม่สามารถรับโทรศัพท์บนเวทีได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่คาดคิดว่าเซียวชูรานจะเลือกโทรหาเขาในเวลานี้ เมื่อได้ยินเสียงตืดทางโทรศัพท์เซียวชูรานก็รู้สึกวิตกกังวลอย่างอธิบายไม่ถูกทันที เธออดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเอง นักเต้นชายลึกลับคนนี้อาจจะเป็นเย่เฉินจริงๆเหรอ แต่ทำไมถึงแม้ว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ย แต่ก็ไม่จำเป็นที่ดาราสาวชั้นนำสองคนจะต้องกระตือรือร้นและกระตือรือร้นกับเขาขนาดนี้หรอก ใช่ไหม เย่เฉินไม่เคยรู้เลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดความผิดพลาด ที่จริงเขาเบื่อที่จะอยู่ในเมืองหอยานจริงมานานแล้ว เพราะเมื่อฉันไม่ได้ยุ่งกับการแสดงก็จะมีกลุ่มคนที่บังคับให้ฉันมีลูก ขณะที่ฉันกำลังยุ่งอยู่กับการแสดง ก็มีผู้หญิงชาวอเมริกันบ้าบ้าคนหนึ่งเข้ามากอดและจูบฉันตลอดเวลา ยังไงก็ตามฉันไม่สบายใจจริงๆดังนั้น เขาจึงได้ตกลงกับกูชิวอี้แล้วว่าทันทีที่การแสดงทั้งสี่นี้เสร็จสิ้น เขาจะตรงไปที่สนามบินและบินกลับจินหลิงในทันที ถึงแม้ว่ากูชิวอี้เธอจะยังคงต้องแสดงที่เซี่ยงไฮ้ต่อไป แต่ฉันก็ไม่มีทางทำงานเป็นนักเต้นสำรองอีกต่อไปแล้ว นอกจากนี้การแสดงครั้งหน้าจะไม่เริ่มในอีก สองสาม วัน ดังนั้นฉันจึงไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเหล่านี้ที่นี่อีก เมื่อเพลงจบลงในที่สุด ตะวันนาก็เข้ามากอดเขาและจูบเขาอีกครั้ง โชคดีที่ตั้งแต่เริ่มเกมที่สอง เธอยับยั้งตัวเองได้มากและไม่แสดงออกมากเกินจริงเกินไปเหมือนเกมแรก หลังจากจูบกัน เย่เฉินและกูชิวยี่ก็ลงลิฟต์จากไป ทั้งสองเดินไปยังห้องแต่งตัวอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเย่เฉินก็พูดว่า ฉันอยู่ต่อไม่ได้แล้วจริงๆ ฉันจะไปสนามบินทันทีหนานหนานอย่าลืมทักทายลุงกับป้าของฉันเมื่อคุณกลับไป ฉันจะไม่กลับไปบอกลาพวกเขา กูชิวอี้ถามเขาด้วยความประหลาดใจ พี่เย่เฉินถึงแม้คุณจะรีบกลับก็ไม่จำเป็นต้องออกไปทันทีใช่ไหม ตอนนี้ก็เกือบสามทุ่มแล้ว เย่เฉินกล่าวว่า ฉันต้องไปแล้ว กูชิวอี้ พึมพำอย่างตั้งใจ คุณคิดถึงคุณนายเซียวหรือเปล่า เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง อะไรนะคุณเรียกคุณนายเซียวเหรอ เธอเป็นน้องสะใภ้ของคุณนะ กูชิวอี้ผงะถอยและพูดอย่างจริงจัง เธอเป็นบุคคลที่สามต่างหาก แต่ฉันไม่สนใจเธอ โอเคโอเค เย่เฉินรู้ว่าเขาและกูชิวยี่ไม่มีทางโต้เถียงกันจบเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ได้ เพราะเขาไม่มีทางชนะได้เมื่อพูดถึงใครมาก่อนกูชิวอี้ก็จะบอกว่าเธอรู้จักเขามาตั้งแต่เขายังเด็ก ดังนั้นเธอต้องรู้จักเธอเขาก่อนเซียวซูราน เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ทางกฎหมายระหว่างสามีและภรรยา กูชิวอี้ก็จะบอกว่าถึงคำสั่งของผู้ปกครองมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อเผชิญหน้ากับคำสั่งของพ่อแม่และคำพูดของผู้จับคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างสามีและภรรยาก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป ยังไงซะสาวคนนี้ก็ถูกเสมอประเด็นสำคัญคือเย่เฉินรู้ว่าเขาทำผิดและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะโต้แย้งกับเธอ ดังนั้นเขาจึงได้แต่ยอมแพ้และพูดว่า ถ้าคุณบอกว่าเป็นคุณนายเซียวก็เป็นคุณนายเซียวฉันอยู่ห่างบ้านมาหลายวันแล้วถึงเวลาต้องกลับแล้ว กูชิวอี้ไม่ได้ทำให้สิ่งต่างๆที่ยากขึ้นสำหรับเขาและเธอพูดว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะพาคุณไปที่สนามบิน เย่เฉินกล่าวว่า ฉันจะพาคุณกลับบ้านก่อนแล้วขับรถไปสนามบินเอง ฉันจะจอดรถไว้ที่สนามบินแล้วเฉินซือค่ายจะจัดการให้ใครสักคนมาขับรถกลับออกไป กูชิวอี้กล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะพาคุณไปที่สนามบินและหลังจากที่ฉันไปส่งคุณที่สนามบินแล้ว ฉันจะขับรถกลับเอง เย่เฉินรู้สึกไร้ทางโต้แย้งเวลานั้นก็เลยสามทุ่มไปแล้ว และเที่ยวบินปกติกลับจินหลิงคืนนี้คืออย่างช้าที่สุดคือห้าทุ่ม ถ้าเขาเร่งรีบไปสนามบินเขาก็ยังสามารถขึ้นเครื่องบินนี้ได้ทัน หากเขาช้าและพลาดเวลาลงทะเบียนสำหรับเที่ยวบินนี้ เขาก็ทำได้เพียงให้ครอบครัวเย่จัดเครื่องบินส่วนตัวให้เขาได้เท่านั้น เครื่องบินส่วนตัวนั้นสะดวกสบายอย่างแน่นอน แต่เมื่อเวลาลงจอดไม่ตรงกับข้อมูลเที่ยวบิน ก็อาจพบข้อบกพร่องได้ง่ายเซียวซูรานเพียงแค่ตรวจสอบอย่างรวดเร็วก็จะพบว่าไม่มีเครื่องบินลงจอดในเวลานั้น และรถไฟความเร็วสูงก็หยุดแล้วเช่นกัน แล้วเย่เฉินกลับมาได้อย่างไร เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเย่เฉินจึงพูดกับกูชิวยี่ว่า โอเคไปสนามบินกันเถอะแต่ฉันจะขอให้เหล่าเฉินจัดเฮลิคอปเตอร์มารับคุณที่สนามบิน ฉันเป็นห่วงว่าคุณขับรถกลับเองมันไม่ดี มันไม่สำคัญ กูชิวยี่พูดด้วยรอยยิ้ม ตราบใดที่ฉันสามารถพาคุณไปสนามบินได้ทัน ในขณะนี้เซียวซูรานซึ่งอยู่ห่างไกลจากจินหลิงได้เห็นว่านักเต้นชายลึกลับได้ออกจากวิดีโอถ่ายทอดสดไปแล้ว เธอจึงตั้งใจรอสักสองสามนาทีแล้วโทรหาเย่เฉินอีกครั้ง โทรศัพท์มือถือของเย่เฉินอยู่บนโต๊ะในห้องแต่งตัว ในขณะนี้ โทรศัพท์ก็ดังขึ้นทันทีและอินเทอร์เฟซของสายเรียกเข้าจะแทนที่การแจ้งเตือนของสายที่ไม่ได้รับก่อนหน้านี้ด้วยโดยตรง เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเซียวชูรานโทรหาเขาขณะที่เขากำลังแสดง เขาจึงทำท่าบอกให้กูชิวยี่เงียบเสียงเธอ จากนั้นก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับสายและพูดด้วยรอยยิ้มว่าซูรานหัวใจของเซียวชูรานตกต่ำลงและเธอเริ่มรู้สึกสับสนเล็กน้อยในทันที เธอถามเย่เฉิน สามีคุณกำลังทำอะไรอยู่ เย่เฉินกล่าวว่า ฉันกำลังเตรียมตัวไปสนามบิน กำลังจะไปสนามบินเหรอ เซียวซูรานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ทำไมคุณถึงจะไปสนามบินตอนนี้การแสดงยังไม่จบไม่ใช่เหรอ เย่เฉินกล่าวว่า งานของฉันเสร็จแล้วและพอดีมีเที่ยวบินกลับจินหลิงคืนนี้ ดังนั้นฉันวางแผนจะออกเดินทางตอนนี้และขึ้นเครื่องบินกลับ เซียวซูรานยิ่งรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น เกิดอะไรขึ้น หรือ เย่เฉินคือนักเต้นชายลึกลับคนนั้นใช่ไหม ทำไมเขาไม่รับโทรศัพท์ตอนที่นักเต้นชายอยู่บนเวที หลังจากนักเต้นชายแสดงเสร็จไม่กี่นาที เขาก็รับโทรศัพท์อย่างนั้นเหรอ นอกจากนี้เขาต้องการจะกลับมาที่จินหลิงทันทีหลังจากการแสดงของนักเต้นชายคนนั้นเสร็จสิ้น นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่จังหวะเวลาที่สมบูรณ์แบบหรอกเหรอ หรือว่า หรือว่าจะเป็นไปได้ว่านักเต้นชายลึกลับที่ตะวันนาคอยจีบติดต่อกันถึงสี่วันคือเขาจริงๆกันแน่